นี่ฮะร้านดงที่เซ็นทรัลนะฮะร้านญี่ปุ่นนะฮะบรรยากาศญี่ปุ่นมากๆครับ นี่ครับเมนูประจำของผมฮะผมดันซื่อบื้อลืมบอกให้เขาไม่เอาไข่กุ้งมาฮะแล้วไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นแซลมอนไม่ใช่ งกแก่ละ เป็นปลาโอนะครับ <laughs> อันนี้สลัดมีซุปนะครับนะฮะ ของคุณแม่ยังไม่มานะฮะอันนี้หาน่าทานครับ นี่มาแล้วนะฮะอันนี้เป็นพระเอกนะฮะนี่พระเอกนี่ของคุณแม่นะฮะเนี่ย
นี่ของคุณแม่
ของคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็ชอบทานแบบพวกอะไรนะฮะแม่เป็น
ซาบะกับแซลมอนย่าง
ซาบะ ซาบะแซลมอนย่างใช่ไหมครับ
ย่างเกลือธรรมดาธรรมดา
ย่างเกลือนะครับ
แต่อร่อยมาก
ครับครับครับเนี่ยพระเอกมาครับชอบของปลามากนะฮะคุณแม่
ถูกใจแม่ อ่ะชอบชอบ
เราสองคนคุณพ่อแม่ลูกแม่กับลูกชอบกินอาหารญี่ปุ่นนะแต่ผมจะชอบกินดิบ เมื่อก่อนคุณแม่ชอบกินสุกเมื่อก่อนแม่ชอบกินดิบแต่บางทีอายุท่านมากขึ้นนะฮะท่านก็ต้องปรับไปนะครับ
แม่ ชอบกินสุก
เอาเลยนะฮะไม่ไหวแล้วฮะหิวแล้วครับ เรามารอกันดีกว่านะครับเนี่ยฮะโอ้ต้องจิ้มชุ่มๆต้องจิ้มชุ่มๆนะฮะชุ่มๆชุ่มๆนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อร่อยครับ
ข้าวเยอะมาก ข้าวเยอะมากเดี๋ยวเอาไปบ้าง
โอเค แป๊บนึงฮะมันก็ยังไม่มีถ้วยมาก นี่คือขิงดองฮะ อร่อยครับ สลัดด้วย อร่อยมากครับไม่คาวเลยแบบแล้วร้านนี้ราคามาไม่ได้แพงด้วยนะฮะนี่ก็แบบมีซุปมิโซะนะฮะ เปิดลำบากยังไงซุปมิโซะ นะมีสลัดนะฮะ ร้านนี้ปลาไม่คาวและปลาอร่อยมากเลยนะฮะเนี่ย ถ้าคนชอบปลาดิบนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะเนี่ย อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่ถ้าร้านไหนอร่อยผมก็จะเชียร์เต็มที่เลยนะฮะ เอ้า บอกครับ